ครับผมอากาศสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่อง อ่า ยูทูบ บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับผมสวัสดีประจำช่วงแรงๆครับประจำวันวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อครับผมกะแรงๆนี่ครับเข้ามาเปิดแบงว่าแม่ลูกมีสองโคมให้เลือกกันเด้อครับผมเป็นแม่ลูกผู้กับแม่ลูกเมียครับอ่าเป็นไทยกลางกับไทยใหญ่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเริ่มจากแม่ลูกเมียก่อนครับกันก่อนครับนี่ โคมแรกนะครับแม่ลูกเมียครับแดงทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผมส่วนสูงแม่อยู่ร้อยสี่สิบนะครับง้อลูกแรกพร้อมนะครับผมง้อลูกแรกพร้อมอ่าติดจอยยักน้อยนะครับ ง้อหนาแรงครับผมนี่ลูกสาวครับ ตัวดีครับดูดนม เบิ้งครับ ลูกสาวไว้สามสี่เดือนนะครับสามสี่เดือน อ่าขออภัยมุมแคบเล็กน้อยนะครับภายในคอกครับมื่อนี้ นี่นะครับไปปล่อยกินหยามาหมดมือแล้ว ครบนี่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทเด้อครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกครับผมเก็บเงินหนาคอกนะครับ อ่าเก็บเงินหนาคอกบ่ได้ความมาจำก้อนแม้แต่บาทเดียวครับผมมาตะมักน้ำกันครับถ้ารับอยู่หนาคอกได้เลยครับผมเห็นงวดเราจะไหนจกเงินปลอดภัยแท้แน่นอนครับ ผมแรกแม่ลูกเมียผ่านไปครับผมต่อไปเป็นแม่ลูกผูนะครับแม่ลูกผูอันนี้ถึงว่าลูกแล้วเราลูกสามนะครับผม นี่แล้วเราลูกสามครับแม่ดำส่วนสูงร้อยยี่สิบแปดครับผม อันนี้บ่บ่แมนไทยกี่นะครับผมนี่เป็นออกไทยกลางแล้วนะครับ หุ่นงามหุ่นใหญ่อยู่นะครับผมอ้างดี ทรงลูกงามความเบิ่งครับลูกไส้เพิ่น ว่านะ เนี่ยนางดีลูกไส้สิประมาณเดือนนะครับเดือนน้อยๆหรือเกือบสี่เดือนประมาณนี้ครับผมเบิ่งว่าเต่านมแม่เพิ่นครับกำลังเต็งเลย เต่างามครับเลี้ยงลูกเก่งครับง้อแม่นี่ทรงลูกงามพร้อม ลูกผูนะครับ คมนี่ผมแบ่งได้ราคาหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันบาทเท่านั้นครับพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกคือกัน นี่ ประกันตำนี้ให้ทุกตัวครับขาโถขาถอนกระดูกสวงสุดด้วนนะครับพร้อมกันตำนี้ให้อ่าอีหลานี่หูใส่ยังน้อยครับหูของเลือดน้ำมาแตะหน่อยครับผมเศร้าแหละครับว่าได้มีผลกับการเลี้ยงลูกอย่างนะครับผม นี่เลี้ยงงัวเลี้ยงเอาตัวอ้วนตัวงามเอาเนื้อนะครับ แม่นี่ไม่ได้เก็บครับผมไม่ได้เลี้ยงครับมันทรงลูกงามครับผมนั่นผลงานเพิ่น หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับผมหรืออยากยกไปนะครับผมเอาน้ำสองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทเท่านั้นครับผม พร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแหละคือเก่าครับ อ่าไก่ไก่ยังไงไก่ยังโทรบอกมาจากันนะครับศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับ อ่าหรือใครอยากเข้ามาเบิ่งตัวจริงนะครับขอผมสั่งอยู่บ้านดูไงตำบลหนองแค้นอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่าอยากเบิ่ง ตัวกวนนะครับผู้ใดอยู่ใกล้นะครับหรือทางไกลครับกับเอาคลิปนี้เป็นหลักเลยนะครับผมข้อมูลละเอียดชัดเจนครับตรงปกแท้ครับผม ตรงปกแท้แน่นอน ผมแลนส่งเองต่างหากครับว่าต้องห่วง อืม นี่นะครับ มาน้ำกันแค่โทรมานะครับ มาน้ำกันแค่โทรมาปรึกษากันดีๆครับผู้ที่ซื้อผู้ที่เลี้ยงนะครับ ผมให้มักน้ำกันนะครับให้เห็นเป็นทางเดียวกันเด้อ อ่างัวขึ้นรถขึ้นล่าแล้วกับว่าอยากให้ผิดใจกันนะครับ ผมเพราะว่าทางเฮา บ่ได้เอามาจำนำแม้แต่บาทเดียวครับ ผม เอาใจสื่อใจพ่อพี่น้องนะครับกะ ที่ผ่านมาก็โอเคครับ ผมบ่มีผู้ใดมีปัญหานะครับ นี่ บางลูกสาวเบิ่นครับ ตัวดี ตัวดี แม่ลูกเมียหมื่นแปดพันห้าร้อยครับแม่ลูกผูหนึ่งหมื่นสามพันบาทยกไปสองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับ มาทำการโทรมาศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้านะครับผมสำหรับมื้อนี้กะมาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไว้เพียงเท่านี้ครับมักน้ำกันเน้นเป็นการโทรนะครับเน้นเป็นการโทร สื่อว่าสื่ออีกกันอีกเรื่องหนึ่งครับโทรมาสอบถามข่าวๆกันได้ครับผมสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับกราบสวัสดีครับ